เอาไปเดแซบี้
อ่าไปเดซบี้ก่อน
ไป โยงไปได้ยังไงเดแซบี้กับแมนยู
คือ อีกคน ไม่ก็เขาเนื้อหอม คือตอนนี้ถ้าไปข่าวอยู่ทุกวันนะจะมีอลองโซเดซบี้ที่แบบเนอะปะมีมีมีอยู่ในหน้าสื่อทุกวันว่าทีมนู้นทีมนี้อยากได้
อือฮึ
แต่เนี้ยเป็นการเอ่อมาโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่
ครับ
แต่ keyword เขาคือจริง ๆ แล้วทีมไหนที่อยากได้เดซบี้อ่ะต้องจ่ายค่าชดเชยเยอะ
อ๋อ compensation
แมนยูไม่น่าไหวหรือเปล่า
เท่าไหร่
ไหวไหม
ถามว่าเท่าไหร่
ไหวไหม ค่าชดเชยอย่างน้อย สิบสอง ล้านปอนด์
อีกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยแพงเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้ก็ติดกฎ
เอาป่ะ
Financial Fair Play อยู่
เอาป่ะ
แล้วอยู่ดีเดซาบี้ไปโยงกับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวได้ยังไงผมก็กำลังข้องใจอยู่มากเลยฮะ
เออ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอริกเทนฮากล่าสุดแพ้ นะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ผมนั่งอ่านพวกสื่อท้องถิ่นนะครับไม่น่าเชื่อว่า แมนยูไนเต็ดยิงประตูสามสิบเจ็ดลูกเท่ากับทีมไหนในพรีเมียร์ลีกเลยครับคุณผู้ชมเท่ากับลูตันทาวน์ฮะและมีเพียงแค่หกทีมเท่านั้นที่ยิงประตูน้อยกว่าปีศาจแดงนะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้หลายคนก็ฟันธงครับจริงๆผมพูดไปตั้งแต่ก่อนเจอซิตี้แล้วนะว่าผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางฝั่งของ เซอร์จิมน่าจะปลดเทนฮากจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะครับ
อืม ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วคนที่สัมภาษณ์เทนฮากแล้วเป็นคน say yes คือริชาร์ดอาร์โนนะ
อืม
และตอนนั้นเนี่ยสองแคนดิเดตที่เป็น คู่สัมภาษณ์เขาเนี่ยคือโปเชติโน
อ่า
และแมนยูเลือกเทนฮากข้อหนึ่งไม่อยากพูดเลยเป็นเพราะค่าชดเชยน้อยกว่า
อืม
สองสามล้านเองโปเชติโนสิบกว่าล้านนะครับแต่ตอนนี้อ่ะแน่นอนครับปีศาจแดงอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระแสนะครับว่าเอ่ออยู่ใน
อ่า ใช่
list นะครับเพราะว่าแดนแอชเวิร์ธ ที่ตอนนี้ก็แอบทำงานหลังๆให้แมนยูแหละผมว่าแม้จะจะเป็นชื่ออยู่ที่นิวคาสเซิลใช่ไหม
อืม อ่า ใช่ เขายังเขายังเป็นจ่ายทำสวนอยู่เนี่ย <laughs> การเด้น
<laughs> การ gardening leave
การเด้นลีฟ gardening leave
เออมันคือการลาลาลาไปแบบยังรับเงินแต่ไม่ต้องมา
เออเขาฝั่งนั้นเขากักใช่ไหมเออ
รับ ไม่รับรู้แล้วอ่า
นิดนึง
และอย่าลืมว่าแดนแอชเวิร์ธเนี่ยเป็นคนไบรตัน
อืม
เป็นแก๊งเดิมของไบรตันทำงานใกล้ชิดกับแกรมพอตเตอร์
อ่า ค่ะ
นะครับ พอตเตอร์ผมยังคงย้ำนะครับว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับ สื่ออื่นอาจจะบอกว่าเป็นเดอร์แซบี้
อืม
อาจจะบอกว่าเป็นไมเคิลคาริก
อืม
แต่เท่าที่ผมได้ทราบมาเนี่ย เซอร์จิมเซอร์เดฟ
อืม
รวมถึงเฟอร์กี้ที่โดนโน้มน้าวเนี่ยมาในทางแกรมพอตเตอร์ซะเยอะ
อ่า
เพราะว่า ว่างงานและอย่างที่พาดหัวครับถ้าหากเดอร์แซบี้แมนยูต้องจ่ายห้าร้อยล้าน
โอ้โห
หรือว่าประมาณสิบสองล้านปอนด์ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับและไบรตันจะปล่อยไหมเพราะคุณ ก็เขาก็โดนดึงไปหลายตัวแล้วไงทั้งคูคูเรย่า
อืม ใช่
ทั้งตรอสซาใช่ไหมปีนี้เอาจริงนะคุณก็ต้อง บอยเซคไคเซโดด้วยนะพอถ้าเสียผู้จัดการทีมไปอีก
อืม อืม
และหนึ่งอีกคนนึงที่ห้ามเสียเลยคือมิโตมะ
ใช่ แต่มี
ว่าเพราะฉะนั้น ก็น่าจะยาก
มิโตมะนี่ก็หลายทีมแบบให้ความสนใจแต่ช่วงเนี่ยดันเจ็บจนเออทั้งฤดูกาลไง
เจ็บทั้งฤดูกาลไปแล้ว โอ้ขนาดนักเตะญี่ปุ่นยังไม่รอดเลยนะครับ
อืม ใช่นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูส่วนเออทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะได้ฮอยลุนกับวันวิซาก้ากลับมา
โอ้โหนี่เป็นข่าวดีมากเลยก็อาเรามาพิซก้าจริงหายเจ็บเพราะว่าป๊อปปีรพลไปถือผ้าพันคอเขาไง
นี่ข่าวดีเลยนะ อ่า
แล้วก็เมื่อวานแจกผ้าพันคอไปหายเลย
<laughs> แจกผ้าพันคอไงไปเจิมเขาไว้ เตรียมหายเจ็บเลย
ถามว่า หายเจ็บสำคัญไหมสำคัญมากเลยครับเพราะตอนนี้ปีศาจแดงไม่มีแบ็กซ้ายนะครับ
ครับ
การที่ถ้าหาก เอ่อ เอ ดับเบิลยู บี อ่าเนี่ยใช้ว่าแต่คุณนี่นา
อืมตัวย่อชอบมาแซวจะเรียกชื่อเล่นนักเตะตัวย่ออะไรอย่างนี
ชื่อเล่นมาแล้ว ตัวย่อมาแล้ วโม ลับ้โบ
รับบอ
โซโบ เอ ดับเบิลยู บี ฮะ งงเลยแฟนแมนยูอารอนวานบิซาก้าครับ ถ้าหายเจ็บกลับมาเขาจะเล่นทางขวา แล้วดาโลจะโยกไปเล่นทางซ้ายได้นะครับ แต่สิ่งที่เออพวกเราทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว
อือหือ
นั่นก็คือลัสมุสฮอยลุนนะครับ คือตอนนี้โอ้โห ตอนแรก คนบอกของปลอมเปล่า ตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่แฟนแมนยูคิดถึงขาดใจเลยนะ
ใช่เพราะเขาฟอร์มดีไงตอนก่อนเจ็บอะกำลังดีเลย
โดยเฉพาะมีเบอร์สิบ โอ้โห เทพมากเลย และยิ่งมาเปรียบเทียบกับเบอร์สิบยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่เลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อืม
เบอร์สิบไม่เอาเลยเลยนะครับ ก็จะได้ฮอยลุนครับกับวานบิซาก้ากลับมานะครับ แต่ก็ เอ่อผมว่าอาจจะไม่ให้ตัวจริงแน่นอนอ่ะก็คง
อาจจะมาเป็นสำรองใช่ไหมเพราะว่ายังต้องเช็คฟิตกันจนแบบดีไม่ดี
สำรองอ่ะ
ก่อนเล่นก่อนแข่งอะไรอย่างนี้เลยไหม
เออเฮ้ยผมว่าเอาประเด็นนี้ดีกว่า ผมไปรู้มาประมาณเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะครับ
ดีเห็นป่ะเห็นป่ะไปรู้มาเหมือนกันแล้วก็ชอบมาบอกว่าเรามีวงนงวงใน
รู้มา ไม่อันนี้อันนี้เขาไม่อันนี้ไม่วงในเลย เพราะว่าเขาแค่วิเคราะห์ตัวเลข
อ่าโอเค
ถ้า ใครก็ตามที่จบที่ห้าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
มีโอกาสได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะ
อ
เหตุผลเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์ของแม้เอ้ยของพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ื ม ค่ะ
อยู่ในอันดับที่สาม
อ่ะ
ของยูฟ่านะครับ และปีนี้อย่าลืมไอ้ปีหน้าอย่าลืมว่าเขาเพิ่มเป็นสามสิบหกทีม
อืม
ทีนี้ฮะมันมีข้อมูลหนึ่งก็คือถ้าหาก ตอนนี้เกาโชเป็นค่าสัมประสิทธิ์อันดับหนึ่งของยุโรป อันดับสองอิตาลีเอ้ยอันดับหนึ่งเป็นอิตาลี อันดับสองเป็นลาลิก้าอันดับสามเป็นพรีเมียร์ลีก
อ๋อเหรอ
ทีนี้ถ้าหากอยากจะให้ทีมอันดับห้าของพรีเมียร์ลีกได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
คุณต้องลุ้นให้ทีมที่เล่นในบอลยุโรปทั้งยูโรป้าลิเวอร์พูล
อ่ะ
ไบรตันพวกคอนเฟอเรนซ์อ่ะ
จบดีจบจบจบดี
จบดีๆ หรือแม้กระทั่งต้องให้แมนซิตี้เป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก
ๆอืม
ที่ห้ามีโอกาสได้ไป ยู ซี แอล
อ
ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะเป็นแอสตันวิลล่าอาจจะเป็นสเปอร์
ื ม แต่ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยความหวังเนาะเราก็ต้องหวังไว้ก่อน
ก็ได้ เอาแต่อันดับห้าตอนนี้จากที่มัน มันไม่ใช่ไง
ใช่มันก็คือเพิ่มโควต้าให้ใช่
มันเพิ่มไปสามสิบหกทีมแล้วไง เออ ความหมายคือถ้าหากสมมติซิตี้ดันจบแชมป์ ยูซี
อืม
แอล ลิเวอร์พูลจบแชมป์ยูโรป้า
อืม
ค่าสัมประสิทธิ์พรีเมียร์ลีกจะขึ้นไปเป็นอันดับสองอ้าวก็ได้โควต้าเพิ่มจากสี่เป็นห้า
มันก็จะขึ้น อืม ค่ะ
ไออันดับห้ายิ้มเลย
อ
ผมว่าตรงเนี้ยทีมในอังกฤษเขารู้กันแล้ว
ืม
เพราะฉะนั้นมันฆ่าฟันกันมากเลยเนี่ยวิลล่าก็ไม่ยอม
อ่ะ สี่ห้ากลายเป็นว่าเมื่อก่อนต้องต้อง top four ตอนนี้คือเฮ้ยขอรักษาอันดับห้าไปก่อนเผื่อส้มหล่น
เออ ใช่แล้วแบบยิ่งตรงนี้นะ มันยิ่งทำให้เราเราแบบ โอ้ ที่ห้ายังไม่ได้เลย
<laughs> นึกว่าไม่
ถูกว่าที่ห้ายังไม่ได้เลย
บอกมา คุณผู้ชมโอ้เราก็ยังมีความหวังเนอะคาดหวังว่าอย่างนี้ปรากฏโอ้
ไม่ใช่ที่ห้าผมยังไม่ได้เลย
ที่ห้ายังไม่ได้เลยอ่ะโอเคผ่านละกันผ่านไป
ผมว่าเป็นทรงนี้นะวิลล่าเนี่ยโอ้โหยิ้มเลยนะ ถ้าไปเล่นเล่นแชมเปี้ยนลีกนี่โอ้โหในเมลี่จะหล่อมากเลยอยู่ในตลาดเนี่ย
โอ้โห หล่อเลยอ่ะ